สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิ้ลตะฟูทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบกับสาวไข่คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเด้อสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินสตอเบอรี่เนาะนี่เป็นถาดมันไงแล้วเนาะพี่น้องเนาะสตอเบอรี่ของเฮาเนาะ มาเด้อมากินน้ำสาวไข่เด้อ ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวไข่เด้อเป็นกำลังใจให้สาวไข่คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อ มากินน้ำกันเนาะ สไข่เย็นเปรี้ยวปาก มีทั้งเปรี้ยวทั้งสมเนาะปะปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ มาจับนม อันนี้ในถ้วยเขาเนี่ยกระสินเป็นนมเนาะ กระสิเดียวบ่เห็นเพราะว่านมกับข้าวถ้วยกับข้าวเนาะมันก็ได้สิเดียวบ่เห็นนี่นม สไข่บีบใส่ถ้วยจะสิกินง่ายเนาะ มาเด้อสไข่สิกินเผื่อนี่ นมข้นเนาะนมกามะลิ ขออภัยเด้อเพื่อปากแห้งโปวด บานสุดๆ <laughs> บ้านหอมเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งลองกินบ่จำเนาะ แซ่บคือเก่า ผู้ใดมากินสตอเบอรี่ก็คือ สิถือใจสิ่งนี้เนาะ <laughs> สาวไข่ก็มักคือกัน นี่หวานเนาะ สีแดงๆมันก็สิบาน สีแบบนี้ก็ อยากสมๆสมก็คือเปรี้ยวนั่นแหละพี่น้องบานสะไก่เอิ้นสม <laughs> จำนมเข้าไปแหงบานพี่น้อง แต่มันก็บ่ทุกหน่วยดอกว่าที่ว่ามันส้มเนาะหน่วยสีนี่ ก็เป็นบางหน่วย บางหน่วยก็หวาน อย่างเช่นสาวไข่กินไปมื้อนึงนี่ก็หวานเนาะ อันนี้แฮงหวาน ดีแต่มันหน่วยน้อย หน่วยน้อยแล้วมันบ่เต็มคำ เดือดเด้ เพิ่นมีให้เลือกได้ <laughs> เห็นว่าสาวไข่กลืนกับยำแดกก็เด้อพี่น้อง กลืนไว้ <laughs> เดือด สาวไข่ก็สิกินบ่เบิดดอกเนาะ มันหลาย นี่ก็สิพอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวไข่แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้สาวไข่แหน่ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี.